ผมเคยคิดว่าจะใช้รถคันนี้ไปจนตลอดชีวิตจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง แต่พอเมื่อเวลามันล่วงผ่านไปแล้วเนี่ย <coughs> ผมคิดว่า <coughs> ผมอยากจะหารถใหม่นะ แต่ก็ต้องทำให้คันเก่าเนี่ยมันพังไปซะก่อน เช้าวันนี้อากาศปลอดโปร่งมากเหมาะที่จะทำลายรถสักคันหนึ่ง ช่วงล่างยังแน่นเหมือนกับหมอนวดสาวๆเลย โอ้ เหมือนล้อมันคลึงไปกับบันได วิเศษมากเลย ในการลงบันไดทีละขั้นอย่างนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอด และนี่มันก็เป็นเพียงบททดสอบเริ่มต้นเท่านั้นนะ คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ารถที่ชาวนาตามต่างจังหวัดใช้เนี่ยมันแกร่งแค่ไหน นี่คือการเก็บผลไม้ที่คุณไม่ต้องปีนต้นไม้เลยแม้แต่นิดเดียว